วิธีการรับมือหูอื้อนะเวลาหูอื้อเนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือหรือวิธีการแก้ไขอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของการรับมือหูอื้อเนี่ยนะครับ เรามาทำความความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าหูเนี่ย เป็นอวัยวะสำคัญนะครับ ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยแค่เรื่องของการได้ยินเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหูเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ในเรื่องของการทรงตัวของร่างกายอีกด้วยนะครับ หลายคนคงจะมีอาการหูอื้อกันมาบ้างแล้ว หลายครั้งเนี่ยก็หายได้เองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แต่ว่าบางครั้งอาการหูอื้อก็อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายของโรคบางอย่างได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมหูอื้อเนี่ยคืออะไร หูอื้อนั้นนะครับก็คือการได้ยินเสียงที่ลดน้อยลงจากปกติ หรือมีเสียงในหูอาจจะเกิดขึ้นได้กับหูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นในนะครับ สามารถเกิดได้หมดเลยนะครับ โดยในหูชั้นนอกก่อนนะครับ หูชั้นนอกเนี่ยจะประกอบด้วยใบหูและรูหู ตรงนี้เนี่ยหากมีสิ่งแปลกปลอมมาอุดตันบริเวณนี้ เช่นมีขี้หู หรือมีน้ำในหู ต่อมาเนี่ยถัดมาจากหูชั้นกลางก็จะประกอบไปด้วยแก้วหูและกระดูกเล็ก นะประมาณสามชิ้นนะครับ เป็นกระดูกเล็กๆประมาณสามชิ้น หากแก้วหูทะลุก็จะมีการอักเสบ หรือมีน้ำขังในหู อาจจะทำให้หูเนี่ยอื้อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นหูชั้นในสุดนะครับ หูชั้นในสุดคือหูชั้นในเนี่ยจะประกอบไปด้วยอวัยวะในการรับฟังเสียงเป็นรูปก้นหอยและเส้นประสาทหู หากมีการเสื่อมหรือว่าบาดเจ็บก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดหูอื้อได้นะครับคุณผู้ชม ทีนี้สาเหตุของหูอื้อเนี่ยอาการหูอื้อเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยเขาแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คืออ่าส่วนการนำเสียงและส่วนประสาทการรับฟังเสียง หนึ่งนะครับ หูเนี่ยหูอื้อที่เกิดจากส่วนนำเสียงบกพร่อง อาจเกิดจากการมีขี้หู น้ำในหู มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างใน แล้วเกิดการติดเชื้อในหูชั้นกลาง หรือเกิดแก้วหูทะลุ และกลุ่มที่สองก็คือหูอื้อจาก ประสาทการรับฟังเสียง ตรงนี้สังเกตได้ว่าเมื่อมีอายุมากขึ้น การได้ยินเสียงมักจะแย่ลงนะครับ เพราะว่าประสาทการรับฟังเสียงบกพร่องไปตามวัยนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการแก้อาการหูอื้อเนี่ย มีการสอบถามนะครับว่าการแก้อาการหูอื้อด้วย สี่ วิธีดังต่อไปนี้เนี่ยได้ผลจริงหรือไม่นะครับสำหรับอาการหูอื้อเนี่ยที่ทำให้รู้สึกไม่สบายหู หลายคนอาจจะเคยแก้อาการหูอื้อด้วยวิธีต่างๆกันมาบ้างแล้วนะครับ เช่นวิธีที่หนึ่ง แก้โดยการใช้ไม้แคะหูนะครับ การใช้ไม้แคะหูเนี่ยวิธีนี้ไม่จริงนะครับ ไม่สามารถที่จะแก้อาการหูอื้อได้จริงนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าขี้หูอุดตันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการหูอื้อ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ไม้แคะ เนื่องจากขี้หูอาจจะถูกดันนะครับ ลึกเข้าไปอีกนะครับ ลึกขึ้นไปอีก อุดตันมากขึ้น อาจไม่ระวัง หาก หากว่าเราไม่ระวังเนี่ย ก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บของหูชั้นนอก หรือเกิดแก้วหูทะลุได้ ทำให้เกิดการติดเชื้อหรือการได้ยินลดลง โดยปกติแล้วเนี่ยขี้หูสามารถออกมาเองได้ โดยที่เราไม่ต้องแคะ แต่หากมีขี้หูมาก ขี้หูเหนียว จนเกิดการอุดตันภายในรูหูเนี่ย เราควรจะมาพบแพทย์เพื่อเอาออกอย่างถูกต้องนะครับ ต่อมาวิธีที่สอง การนวดหู ช่วยได้ไหมวิธีการนวดหู วิธีนี้ไม่จริงเช่นกันนะครับ การนวดหูอาจจะช่วยให้หูเนี่ย รู้สึกสบายหูด้านนอก แต่ไม่ได้ช่วยแก้อาการหูอื้อ หากเกิดอาการปวดหูแล้วรู้สึกดีขึ้น อาจเป็นเพราะอาการหูอื้อที่เป็นอยู่ใกล้จะหายพอดีนะครับ วิธีที่สาม การหยอดน้ำใส่หูแล้วเอียงออก วิธีนี้ก็ไม่จริงนะครับ เพราะว่าจะยิ่งทำให้มีน้ำในหูมากขึ้น และอาจจะเกิดหูอักเสบติดเชื้อได้ ขณะอาบน้ำจึงควรระวังไม่ให้น้ำเข้าหู หากต้องการใช้ คอตตอนบัด เช็ดออก หากต้องการใช้คอตตอนบัดเช็ดออกควรเช็ดเฉพาะภายนอกใบหูเท่านั้นนะครับ วิธีที่สี่ การบีบจมูกแล้วกลืนน้ำลายช่วยได้หรือไม่ วิธีนี้จริงเป็นบางกรณีนะ จริงเป็นบางกรณีนะครับ การกลืนน้ำลายเนี่ย เพราะว่าหูอื้อเกิดได้จากหลายสาเหตุ หากว่าหูอื้อเพราะความผิดปกติจากการทำงานของท่อปรับความดันในหูชั้นกลาง การใช้ วิธีการบีบนะครับ ใช้มือบีบจมูกแล้วกลืนน้ำลาย หรือบีบจมูกแล้วปิดปากเบ่งลมออกจะช่วยให้อาการหูอื้อดีขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ทำแรงเกินไป และไม่ควรทำในช่วงที่เป็นหวัด หรือมีการติดเชื้อของทางเดินหายใจนะครับ อ่า นี่เป็น สี่ วิธีนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาว่าแก้ไขได้หรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้าจะดูการวิธีการรักษาเนี่ย การรักษาอาการหูอื้อเนี่ยทำยังไงนะครับ มีอยู่หลายวิธีขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหูอื้อนะครับ หนึ่งก็คือ ขี้หูอุดตัน ไม่ควรจะแคะหูนะครับ อาจจะหยอดยาละลายขี้หูก็ได้นะครับ หยอดยาละลายขี้หู หากอาการไม่ดีขึ้นหรือมีอาการปวดหูร่วมด้วย ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ สองก็คือหูอื้อเกิดจากแรงดันอากาศ อ่ะตรงนี้อาจจะใช้การกลืนน้ำลาย การเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือเอามือบีบจมูกแล้วเบ่งลมออกเบาๆก็ได้ สาม หูอื้อจากโรคหวัด การเป็นหวัดอาจจะทำให้เกิด จมูกอักเสบเรื้อรัง หรือไซนัสอักเสบได้ จึงควรพบแพทย์เพื่อตรวจดูความผิดปกติของหูชั้นกลางและโพรงจมูก สี่ เกิดจากโรคบางชนิด หูอื้ออาจเกิดจากโรคหรือภาวะของโรคบางอย่าง จึงควรรักษาโรคที่เป็นสาเหตุของอาการหูอื้อ ห้า เกิดจากผลข้างเคียงจากยาบางชนิดนะครับ คนไข้อาจจะต้องเปลี่ยนยาเพื่อลดผลข้างเคียงที่ทำให้หูอื้อ และหก เกิดจากแก้วหูอักเสบหรือฉีกขาด ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยนะครับ ใช้การรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ ต่อมานะครับ อาการหูอื้อแบบไหนควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์ หากเกิดอาการหูอื้อเฉียบพลันนะครับ อยู่ๆก็ไม่ได้ยินเสียงเลย หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นเวียนหัว มีน้ำออกจากหู ควรมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุนะครับ ต่อมาหูอื้อกับความเสี่ยงของโรคอื่นๆ หูอื้อเนี่ยเป็นอาการเบื้องต้นที่บ่งบอกว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับช่องหู และอาจจะเป็นสัญญาณบอกโรคบางอย่างได้ เช่น ช่องหูชั้นนอกตีบแคบ ขี้หูอุดตัน การติดเชื้อในช่องหู แก้วหูทะลุ หูน้ำหนวก โรคของเส้นประสาทรับเสียง โรคของสมอง หรือมีเนื้องอกนะครับ สำหรับวิธีการดูแลสุขภาพหูเนี่ย หูเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยในการรับเสียงและการทรงตัว เรามีวิธีง่ายๆนะครับในการดูแลสุขภาพหูดังนี้ก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการฟังเสียงดัง การใส่หูฟังนานๆ หากต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีเสียงดังควรใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียง สอง หลีกเลี่ยงการแคะหู ระวังไม่ให้น้ำเข้าหู หรือทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดการกระแทกที่ศีรษะหรือหู สาม หลีกเลี่ยงการใช้ยาบางชนิดที่อาจเป็นพิษต่อหูชั้นใน สี่ หากมีการติดเชื้อที่หูควรรีบปรึกษาแพทย์นะครับ ทีนี้กิจกรรมประจำวันหลายอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดหูอื้อได้ง่ายนะครับ แต่หากเราลดปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยแล้วก็รีบพบแพทย์เมื่อมีภาวะผิดปกติ ก็จะช่วยให้เราได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดอันตรายจนถึงขั้นสูญเสียการได้ยินไปตลอดกาลนะครับ